สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 66 ครับคุณผู้ชม EP นี้นะครับถ้าคุณผู้ชมได้เห็นปกคลิปแล้วนะฮะอาจารย์เมโปเมของเรานะครับก็จะมาสอนท่า kickflip sex change นะครับทุกคนครับผม ก็อยากจะบอกว่าคลิปที่แล้วนะฮะที่พี่เมย์สอน kickflip ไปนะครับเพื่อนๆผลตอบรับดีมากน้องๆคอมเมนต์เต็มเลยนะครับว่าขอบคุณอาจารย์เมย์ด้วยทุกวันนี้ก็ยังเตะไม่ลงเหมือนเดิมนะครับ
เอา คุณต้องภูมิใจเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นน้องๆหลายๆคนก็สามารถที่จะเตะ kickflip ได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องมาทำท่าที่มัน advance กว่า kickflip ต่อเลยนั่นคือท่าอะไรครับพี่เมย์
Kickflip check change ค่ะ
มันคืออะไรครับผมช่วยอธิบายเป็นรูปพรรณหน่อยได้ไหม
มันคือการเตะ kickflip แล้วก็กลับตัวมา
ฮะ เอาง่ายๆคือเปรียบเทียบเหมือน ollie sex change
เออ
ถ้าใครที่ได้ดูคลิป ollie sex change แล้วนะครับผมมันก็คือการที่เราเตะท่านั้นๆ แล้วก็กระโดดกลับตัวเดี๋ยวพี่เมย์ลองสมมุติให้ดูหน่อยพี่เมย์ถนัดขวานำนะครับทุกคนยังไม่ต้องเตะนะแค่กระโดดกลับตัวลอง sex change 3 2 1นี่ครับผมก็คือ sex change ซึ่งเราจะมาทำท่า sex change ผสมกับ kickflip ก็เป็น kickflip sex change แล้วพี่เมย์บอกว่าถ้าเตะ kickflip แน่นๆแบบพี่เมย์แล้วเงี้ยท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ค่อนข้าง basic เพราะว่ามันเหมือนว่าตอนที่เราสะบัดข้อเท้าไปข้างหน้าเนี่ยตัวเรามันกลับตัวพอดีมันง่ายกว่า ollie sex change ไหม
ง่ายกว่านะ ก็คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าแม่น
เออเนาะ
kickflip แล้วอ่ะ มาหัดทำสัก2-3 ทีติดเลย
เฮ้ย
จริง
เป็นไปได้เหรอ
จริงจริงถ้าเกิดเราแม่นอ่ะ
อ๋อแต่กรณีคนที่แม่น kickflip แล้วใช่ไหม
เออใช่ ต้องเป็นกรณีที่แม่น kickflip นะ
แบบเตะสัก10ลงสัก7อะไรเงี้ยใช่ไหม
เออก็คือเหมือนว่าเล่น kickflip มานานแต่ว่าไม่เคยฝึกท่าเนี้ย แล้วมาฝึกสักเออ
อ๋อแล้วมาลองทำแป๊บเดียวก็ลง
ใช่แป๊บเดียวก็ลง
เป็นท่าที่น่าสนใจอีกท่าหนึ่งนะครับผมสามารถเอาไปเล่นในเกม of Skate ได้ด้วย
มิวมีเรื่องจะบอกไปดูคอมเมนต์ที่เป็น ollie check change มาใช่ไหม มีคนถามว่าหมุนไปทางนี้ได้ไหมครับ หรือว่าหมุนไปทางนี้ได้ไหมครับ หมุนได้ทั้งสองทาง
เอาจริงเหรอ
ใช่
อ๋อคือ sex change จะหมุนไปทาง backside ก็ได้หรือ frontside ก็ได้
ใช่ใช่แล้วแต่เราที่เราถนัด
อ๋อแต่ถ้ามือใหม่แนะนำเป็นด้าน frontside ดีกว่าไหม
ใช่
frontside จะง่ายกว่าเนาะ
หรือไม่ก็คนที่บอกว่าลองทำด้าน frontside แล้วเอ้ยมันไม่ถนัดว่ะ ก็ลองมาทำด้าน
เป็น backside
backside เพื่อจะถนัด
เพื่อได้โอเคก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันดูเรามาดูท่า kickflip sex change กันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมการวางเท้าเป็นยังไงครับพี่เมย์
ก็เป็นเหมือน kickflip ทั่วไปเลย
อ๋อคือวางเท้าเหมือน kickflip
ใช่ แต่ว่าที่สำคัญก็คือการเปิดไหล่ไปข้างหลัง
อือฮึ
ถ้าจะให้แนะนำนะ ถ้าเกิดจะทำ kickflip check change อ่ะ ควรหันไปข้างหลังก็คือทาง frontside
อ๋อ
เพราะว่ามันจะง่ายกว่าก็คือเรา back ฟาด แล้วก็ กลับตรงนี้พอดี
ถ้าพูดเป็นแบบว่า ตั้งขา kickflip แต่ตั้งตัวเป็น frontside แบบนี้ถูกไหม
มันก็ไม่เชิงนะ
เหรอ
เออ มันเป็นการแบบว่าเรา kickflip กระโดดอยู่กลางอากาศ แล้วเราเปิดไหล่หันกลับมา
อ๋อ
ถ้าเกิด frontside อ่ะมันจะเป็นทาง frontside
มันจะเป็น front flip ป่ะวะ
เออกลัวมันจะติด front flip มาดิ
เอาเหรอ
เออ
front flip คืออะไรครับอ้าวงงอีกแล้ว
อ่ะ ก็ไปหาดูเอา เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดทำได้จะมาสอนแล้วกัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวลองให้พี่เมย์เตะ kickflip sex change ให้ดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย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 
ฮะ
สวยเลย
จริงเหรอ
สวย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 
รอบ
คือสะบัดปุ๊บแล้วก็รีบแทนที่เลยแล้วตัวมันเหมือนว่าจะกลับโดยอัตโนมัติเองนะครับเพื่อนๆถ้าเราฝึก kickflip จนได้แล้วแล้วก็ฝึกเปิดไหล่มันจะลงในอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆก็เป็นท่าที่ง่ายกว่า
ใช่ เปิดไหล่
ollie sex change ถ้าใครที่เตะ kickflip คล่องแล้ว
อันนี้มันไม่ได้มี trick อะไรมากเว้ยมันคือการวางขา kickflip ปกติแต่ว่า trick ที่สำคัญก็คือการเปิดไหล่หมุนตัวไปข้างหลังคือเป็นการกลับตัวเปิดไหล่แล้วก็
ใช่
แค่นี้เลย
นะครับผมลองมาดูในกรณีของมือใหม่บ้างไหมอย่างผมนะครับทุกคนก็เตะ kickflip พอได้ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับเพื่อนๆก็หลาย take อยู่เดี๋ยวผมจะลองเตะ kickflip sex change ให้ดูว่าจะมีลักษณะประมาณไหนนะครับทุกคนอันนี้คือไม่เคยเตะนะครับเพื่อนๆ
ไม่เคยเตะ กลับตัวถูกแต่ kickflip ยังไม่ได้
แผ่นไม่หมุนเลย
ไม่ได้
นั่นแหละครับผมก็ถ้าเล่น AK ผมก็โดนแล้วตัวหนึ่งก็อย่างที่พี่เบย์บอกแหละถ้าเรา kickflip ได้แล้วมันก็เป็นท่าที่ easy ง่ายกว่า ollie sex change แต่ถ้าแบบว่าเรายัง kickflip ไม่ชัวร์อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณผมนะครับทุกคนฝึกไปมันก็แบบมันจะท้อใจเปล่าๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่เราจะมาเล่นท่านี้ควรที่จะ kickflip ให้ได้ก่อนก็อย่างที่หลายคนรู้กันนะ kickflip นี่ก็1ใน7ท่าพื้นฐานนะครับทุกคนถ้าเราได้ท่านี้แล้วอ่ะมันสามารถที่จะไปผสมผสานกับท่าอื่นได้อีกหลายท่าเลยไม่ว่าจะเป็น backside kickflip half cab kickflip frontside kickflip แม้กระทั่ง tre flip ก็ควรที่จะฝึกไว้นะครับผม kickflip อ่ะก่อนจากกันไปก็อยากจะโชว์ kickflip อ่ะ เอาแบบอยู่กับที่พอ นะเพราะว่าไหลนะแบบไหล take แน่นอนไม่ลงนะครับเพื่อนๆ
โอ้ย
ก็ถาจอห์นสันสามารถ kickflip ได้นะครับผมวงเล็บอยู่กับที่ <laughs> พอไหลปุ๊บแบบว่า balance มันเสียหมดเลยเว้ยเพื่อนๆ
ก็อยากแนะนำคนแบบว่ามือใหม่ๆนะถ้าเกิดเราเล่นแล้วมันไม่ได้อะเราต้องหยุดเว้ยเดี๋ยวเราจำสิ่งที่มันผิดๆอย่างพี่ถาทำผิดมาตลอดแล้วมันก็ชิน พอมันชินพอมันจะปรับก็ปรับยาก
ผมเป็นคนที่ชอบดูพวกคนเล่นสเก็ตเก่งๆเล่นน่ะพวกท่าสวยๆอ่ะมันก็เลยเหมือนว่าไปจำลักษณะของเขามาแต่ว่าร่างกายเรามันไม่ได้ไงในหัวนี่มันจินตนาการที่แบบว่า kickflip นินจาอย่างเงี้ยแต่พอเราจะเตะจริงๆปุ๊บเฮ้ยลืมไปสังขารเราไม่พร้อมนี่ว่าเรายังไม่เคยฝึกเลยเราจะไปเตะแบบเขามันก็เลยตีกันนะครับเพื่อนๆก็เลยงงเลยตอนนี้เตะไม่เป็นเลยนะครับ
ไหน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เป็นปัญหาของตัวผมเองนะครับก็สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกเลยแล้วก็ยัง kickflip ไม่ค่อยคล่องก็จะมีปัญหาประมาณผมแบบเมื่อกี้ส่วนใครที่ kickflip ได้แล้วจะมีปัญหาประมาณไหนครับพี่เมย์
ก็มีปัญหาเรื่องโน้มตัวข้างหน้าเยอะเกินอ่ะมันจะหลุด
อ๋อแบบเนี้ย
เออ
ก็คือโดดเลยแผ่นออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออกระโดดเลยแผ่นบ้างหรือแบบว่าพอลงมาได้แล้วอ่ะแต่ว่ามันมาอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ อ๋อ
คือเราลงโน้มตัวไปข้างหน้าเยอะเกินไป
แล้วมีโอกาสขาพลิกไหม
มี
อุ้ย เนี่ยน่ากลัวไฮไลท์เลยอะ
ก็คือทุกท่าเล่นท่าไหนก็พลิกได้หมดแหละ
<laughs> คนไหนไถสเก็ตธรรมดาแล้วขาพลิกมั้งครับผมกด1ให้หน่อย
กูละหนึ่ง
<laughs> กูด้วย
ก็มีแบบว่าแบบแบ็คไม่ติดอ่ะ เนี่ย
แต่ถ้ามาอย่างนี้ก็ถือว่าส่งมา
ส่งมาแต่ว่าติดตรงที่ว่า
สะบัดไม่พอ
สะบัดไม่ไปแล้วก็แบ็คไม่แรงพอ
อ๋อ
อันนี้ความถนัดของเมย์นะพยายามกะให้มันอยู่ริมแผ่นอย่างเงี้ยมันจะได้หลุดง่ายๆเนี่ย อยู่ริมๆอ่ะสะบัดปุ๊บมันจะได้หลุดง่ายๆก็แล้วแต่คน
มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
อ๋อก็เป็นกำลังใจให้กับน้องมือใหม่ทุกคนนะคะไม่ว่าจะฝึกท่าไหนก็ตามจำไว้ว่าไม่มีใครเล่นเป็นตั้งแต่เกิดแล้วก็เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเฮ้ยคนนั้นเล่นพร้อมเราทำไมเขาเป็นเก่งกว่าทำไมคนนั้นเขาเล่นได้หลายท่ากว่าคนนี้ได้นู่นกว่านี่กว่า คือก็นั่นแหละ
แป๊บนึง เมื่อกี้เวฟมันอะ
อ่ะจริงเหรอ
เออ
เยี่ยดังจัง
โคตรแรง <laughs>
ก็คือว่ามันมีปัจจัยหลายส่วนทั้งสรีระแรงแล้วก็อ่ะความสามารถคนเราความสามารถมันแตกต่างกันไงเราก็ค่อยๆฝึกกันไปแล้วก็เล่นสเก็ตให้แค่มีความสุขไม่อยากไปกดดันตัวเองเล่นท่านี้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบไม่ได้แล้วอ่ะก็ไม่ต้องเล่นหยุดเราไปฝึกท่าอื่น
อ่า อ่า อ่า
พอเราเกิดเราเล่นท่าเนี้ยซ้ำๆเราจะจำอะไรที่มันผิดๆเราก็จะถนัดที่มันผิดๆพอเราจะปรับมันจะปรับยากก็เว้นช่วงมันไปเหมือนแบบว่า
อ่า
รื้อใหม่เหมือนเราเป็นแบบว่า น้ำยังไม่เต็มแก้วอ่ะมันจะได้เป็นไวแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆไม่ต้องท้อเล่นไปสนุกสนุก
แล้วน้องๆบางคนก็ถามว่าเออเนี่ยพี่ถากับพี่เมย์เวลาเล่นไม่ได้มีเครียดบ้างไหมเอาจริงส่วนตัวพี่อ่ะเป็นคนที่ก็อย่างที่น้องๆรู้แหละเป็นคนที่ไม่เล่นเก่งมากพี่มีพื้นฐานแค่ทรงตัวตอนไถนั่นแหละตอนที่พี่ทำคลิป EP 1เลยอย่างที่น้องถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ EP แรกอ่ะพี่มีพื้นฐานแค่นั้นจริงๆเว้ยทุกคนแล้วพี่ก็มาฝึกพร้อมๆพวกเราเลยบางคนนะน้องบางคนตอนนี้เล่นเก่งกว่าพี่ก็มีเยอะแยะไปนะครับแต่ว่าคนไหนที่ขอท่าอะไรมาเงี้ยพี่ก็พยายามที่จะหาคนที่เล่นเป็นอ่ะมาสอนให้พวกเราจริงๆเพราะว่าตัวพี่เองอะบอกตามตรงว่าเออพี่เล่นไม่เก่งแต่ว่าพี่อ่ะก็จะไม่ยอมแพ้พยายามฝึกไปพร้อมกับน้องๆหลายคนขอ tre flip tre flip เยอะมากพี่ถาแต่ tre flip ให้ดูหน่อย อันนี้คือช็อกจริงเห็น kickflip กูก็น่าจะแบบว่าเออพี่ถาพักขาเหอะอะไรเงี้ยบางคนไม่พอพี่ถาจ๋า tre flip ขึ้นไป 50 ให้ดูหน่อยไอ้เหี้ย
แล้วไม่ต้องมาขอพี่เอพีทีฟิปนะพี่ไม่สามารถ
เออคือพี่ก็เพิ่งอยู่ในวงการนี้เนาะก็ให้อภัยเข้าหัวเข่าพี่ด้วยเนาะ sorry ที <laughs> ไม่ได้ตั้งใจอยากเตะได้เหมือนกันเตะไม่ได้ดิค่อยๆฝึกกันไปนะค่อยๆฝึกกันไป
มันก็ต้องใช้เวลาฝึกแหละมันไม่มีใครหรอกที่แบบวันสองวันเป็นแบบมีน้องทักมาถามว่าพี่ผม
อืม
ollie ไม่ได้เลยพี่คะพี่คะหนู ollie ไม่ได้เลยพอเราถามว่าหนูเล่นมากี่เดือนแล้วหนูเพิ่งเล่นมา2
อ่า
วันค่ะ น่าตีให้ตาย
<laughs> อย่าให้เจอนะถอดกางเกงตีตูดเลยนะบอกให้
กู ollie 2-3 เดือนพอจะได้
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปสอน kickflip sex change นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับทุกคน
ไม่ใช่คลิปให้กำลังใจ
ก็ตอนนี้ให้กำลังใจเยอะกว่า kickflip sex change นะ
ไม่ไงแบบ
คือมันท่านี้มันเอาจริงๆก็มันเป็นท่าที่นั่นแหละมันไม่มีอะไรสอนเยอะ
เห็น มัน
ท่านี้มันไม่มีอะไรสอนเยอะมันเป็นเรื่องของการให้กำลังใจเหมือนว่าถ้าฟังเราอย่างเงี้ยก็อาจจะเตะได้ก็ได้เพราะว่ามันก็ต้องมีพื้นฐาน
ไม่ได้สอนเยอะ ใช่
kickflip
ใช่แล้วก็อยากบอกน้องมือใหม่ว่าไม่ต้องท้ออะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ ไม่ต้องท้อใช่ใช่ใช่ก็สำหรับคนไหนที่ยัง ollie ไม่ได้ EP หน้าเราติดตามนี่ไม่เขาจะถ่ายตรงนี้ต่อเลย
อ๋อ
เราจะถ่ายนี้ต่อสอน ollie สอน ollie
ใคร
เขาเดี๋ยวพี่ถาจะมาสอน ollie มือใหม่เลยเพื่อนๆคนไหนที่เตะ ollie ไม่ได้ทีรับรองเลยว่าสามารถที่จะเตะได้แน่นอนก็รอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะปลุกไฟเพื่อนๆให้กลับมาเล่นสเก็ตบอร์ดอีกครั้งหรือว่ามาฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS และสุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจกางเกงสวยๆแบบนี้นะครับผมรู้ว่าแบบนี้ก็ต้องร้านนี้เลยส้ม .mt_official นะครับเป็นร้านของผมพี่เมย์หรือว่าถ้าใครสนใจที่จะเรียนสเก็ตบอร์ดนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับทางเราก็มีอาจารย์สอนสเก็ตบอร์ดพร้อมสอนเพื่อนๆที่เมืองทองธานีเลยถ้าใครสนใจเรียนก็กดลิงก์เข้ามาเรียนด้วยกันได้นะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง
ขอฝากช่องเมกาสตอรี่ด้วยเอ้ยชื่อช่องอะไรวะ
ขอฝากอะไร Story May
ฝาก
ก็ขอฝากช่อง Story May ด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่ถาทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวมีคนหาไม่เจออีกเยอะมากค่ะช่องพี่ไม่เจอเพราะว่าพี่เพิ่งทำใหม่ไง พี่เพิ่งทำใหม่ก็ฝากด้วยนะคะก็จะมาทำเกี่ยวกับว่าให้กำลังใจมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็อาจจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดให้ดูแต่ถามว่าจะสอนไหมก็อาจจะดูก่อนแต่เพราะว่าช่องพี่ถาสอนอยู่แล้วจะให้กูมาสอน
<laughs>
มีคน request มาเยอะมากเอ้ยพี่เมย์สอนหน่อยพี่เมย์สอนหน่อยก็พี่ถามันก็สอนแล้ว <laughs> รอดูติดตามเอ้ยรอติดตามดูนะคะฝากช่องด้วย
ที่ช่อง
Story May ค่ะขึ้น
ขึ้นโอเค
ทิ้งลิงก์ให้ด้วยนะ
ก็ ทิ้ง <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ่ายย้อนสารกับสตอรี่เมย์ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย